อันเนี้ยถ้าเกิดเขาไม่แนะนำเนี่ยเราจะไม่รู้เลยเพราะว่าวัฒนธรรมต่างจากของประเทศไทย ผมจะลองกินสองอย่างนี้ดูก็คือสไปซ์ของพม่ากับเลของพม่านะ เป็นเลขของมอญลองไปเสี่ยงโชคกันเอาเองว่าคุณเห็นเลขอะไร
ไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่คือท้องพระโรงของพระเจ้าบุเรนนองของกษัตริย์ของพม่าในสมัยก่อนนะครับ
คืนละ 3,000 มีอ่าง มีฝักบัว มีน้ำร้อน เอ้ยมีชักโครกอย่างดีของโตเกียวเลยของญี่ปุ่นด้วย
ตอนนี้นะครับผมอยู่ในโรงแรมซึ่งเป็นโรงแรม4ดาวซึ่งเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดที่พระธาตุอินแขวนแต่ถามว่าดีที่สุดไหมมาในราคาของชาวเมียนมาเองเนี่ย350มาราคาคนไทยนี่โดนไป2ห้อง 5,000 นี่คือบรรยากาศรอบๆที่เห็นนะครับ คือเปิดประตูออกมาเนี่ยไม่ต้องมองไปไหนเกินกว่า5เมตรเลยเพราะหมอกลงหนามาก ตอนนี้เรากำลังจะเก็บของเพื่อจะเดินทางไปยังพระธาตุอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงจุดที่หงสาวดีเป็นขากลับก่อนจะเข้าย่างกุ้งที่เรากำลังจะเดินทางนะครับโดยบริบทของคนพม่าเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยในประเทศเมียนมาสหภาพเมียนมาเนี่ยมีวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องศาสนาพุทธเยอะมากมีสถานที่สำคัญที่คนเมียนมาเนี่ยช่วยกันสร้างออกมาเยอะมากเจดีย์อยู่ตามภูเขาที่อยู่สูงและอยู่ไกลจากความเจริญหรือแม้แต่พระพุทธรูปอันนี้เรามาเพียงแค่บางจุดเท่านั้นเองนะในเมียนมาแต่ส่วนหนึ่งครับเราก็ต้องยอมรับว่าณขณะนี้สถานการณ์ในเมียนมาจากจุดที่ผมอยู่เนี่ยนะถ้าเลยออกไปอีกจะเจอด่านทหารเยอะมากเพราะว่ายังไม่สงบในเรื่องของการต่อสู้ทางเดินก็เขาจะมีพรมให้นี่คือเดินไปกินข้าวเช้านะแต่คุณอย่าไปคาดหวังอาหารเช้าที่นี่มากนะคุณอย่าไปคาดหวัง อาหารเช้าที่ผมรับประทานมีอยู่5อย่างเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับก็จะมีผัดหมี่คล้ายๆกับผัดหมี่โคราชมีข้าวผัดแบบไทยๆแต่จืดหน่อยแล้วก็มีไข่ดาวก็มีผัดผักอีกสักประมาณ2อย่างมันก็อาจจะดูหรูแล้วล่ะสำหรับคนพม่าแต่ว่าอย่างเราเนี่ยเราอาจจะกินยากหน่อยถามว่าเมื่อคืนนี้นอนเป็นไงบ้างเนี่ยพามาดูบรรยากาศห้องที่ผมนอนอยู่ก็คืออยู่ตรงข้างบนนี่เนี่ยข้างบนแต่ตรงนี้มองไม่เห็นตรงนี้มองไม่เห็นแต่พอเปิดประตูห้องออกมามันก็จะเจอสภาพอากาศแบบนี้นี่คือสภาพอากาศจริงๆสำหรับคนที่ชอบมาปฏิบัติธรรมแล้วถ้าอยู่ในประเทศไทยที่ผมไปบ่อยแล้วไปประจำก็คือวัดป่าภูทับเบิกมันก็จะมีหมอกแบบนี้เลยนี่คือหมอกธรรมชาติลงหนาแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่ามันก็ไปไปมาๆนะลมมันพัดเมฆมันก็ไปแต่ถามว่ามีความชื้นไหมหายใจเข้าไปเป็นน้ำนะครับที่เราเห็นเนี่ยนี่คือเหมยนะบางครั้งมันพัดมามันก็เป็นเหมยไม่ใช่แค่หมอกมุมที่เห็นเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างโรงแรม4ดาวของพระธาตุอินแขวนนี่คือโรงแรมที่ดีที่สุดย้ำนะครับนี่คือโรงแรมที่ดีที่สุดวิวตรงนี้สวยแต่มันก็จะเห็นสิ่งปลูกสร้างเยอะหน่อยจริงๆแล้วมีพระธาตุอีกองค์หนึ่งอยู่ตรงนู้นนะแต่เราเดินไม่ไหวแล้วเพราะมันไกล
นี่ข้างหลังที่เห็นไปปฏิบัติธรรมกันอยู่ของลานพระธาตุอินแขวนที่จะเห็นว่ามันกว้างมาก อันนึงอย่าลืมว่าตรงเนี้ยจากย่างกุ้งมาเนี่ย6 ชั่วโมงกว่า กระเบื้อง หินอ่อนแต่ละแผ่นกว่าจะขนขึ้นมาได้นะอันนี้นะครับกว่าจะเดินขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางจากจุดที่รถจอดเลยนะแล้วมีบันไดอย่างนี้เรื่อยๆนะครับคนสูงวัยนะครับอาจจะต้อง พิจารณาตัวเองหน่อยว่าเดินไหวไม่ไหวแต่ไม่ได้เดินยากนี่ดูลุงชาติ65 65ยังเดินเองได้ไม่ต้องนั่งเสลี่ยงด้วย นี่ คือการเดินไปพระธาตุอินแขวนนะครับจะมีการเดินไปเองหรือว่าจะนั่งเสลี่ยงไปก็ได้การนั่งเสลี่ยงไปก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ต้องคุยให้ไกด์คุยให้นะว่ากี่จาก เสลี่ยงขึ้นวัด ตรงนี้นี่คือที่ส่งน้ำพระนะของพระธาตุอินแขวนเราจะส่งน้ำปรางพระพุทธรูปประจำวันอันนี้ถ้าเกิดเขาไม่แนะนำเนี่ยเราจะไม่รู้เลยเพราะว่าวัฒนธรรมต่างจากของประเทศไทยถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยปางพระที่เป็นวันพุธอ่ะจะเป็นปางนาคปรก
ส่วน พระธาตุ
อันเนี้ยไม่รู้เลยจริงๆแต่วันนี้เราจะได้บุญเพราะเรามาตรงนี้แล้ว
อ๋อนี่คือวันพุธ อันนี้คือวันพุธ
ใช่นี่คือวันพุธแล้วก็ที่นี่เป็นบ้านเก่าของผมด้วยเป็นรัฐมอญเก่า
อืม
มากับหัวหน้ารัฐมอญ
อืม
1,000 จาก ในการส่งน้ำ เวลาส่งเราต้องอธิษฐานอะไรบ้างอะลุง
ก็ตั้งจิตอธิษฐานเราไปว่าไปในใจที่เราเคยอธิษฐาน
ลูกหลานมาทำให้แล้วนะมารดน้ำให้แล้วนะ ช่วยส่งเสริม
ตัวนี้เป็นรัฐมอนปัจจุบันพี่
ปัจจุบัน
แล้วก็อดีตด้วย
ใช่
อ่า
เราถือว่ามาทำให้กับ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษเราแล้ว
อืม
ข้างหน้าด้วยนะ
ข้างล่างด้วย
ใช่ครับ แต่เป็นสัตว์ประจำวันเกิด
ข้างล่างเนี่ยคือสัตว์ประจำวันเกิดนะ
อ๋อ
อันนี้เป็นอะไรช้างเหรอ
ของวันพุธคือช้าง
แสดงว่าของคนมอญเนี่ยเขาจะใช้เป็นช้างมันมีอะไรบ้างอ่ะ
อืม
อันนี้สิงห์ครับ อันนี้ก็เสืออันนี้ก็
สิงห์เสือ
เราไม่รู้
เสือวันอะไร
เสือก็
อันนี้ครุฑ อันนี้ครุฑ
อันนี้คืออาทิตย์
อ่า
จันทร์อังคารพุธพฤหัส
พฤหัสวันศุกร์วันเสาร์พุธกลางคืน
เสาร์ แล้วอาทิตย์มีอีกรอบเหรอ
ครับเพราะวันนั่นคือพุธกลางคืน
อ๋อ
พุธกลางคืนพุธกลางคืน
อ๋อพุธกลางคืน
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูพุธกลางคืนแต่ผมมาเกิดพุธกลางวัน
ที่
พุธกลางวัน
เออเป๊ะเลยอ๋อมันก็เป็นช้างเหมือนกัน
พุธ อันนี้คือพุธกลางคืนอันนี้คือพุธกลางคืน พุธกลางคืนก็เป็นช้างเหมือนกัน แต่ผมเกิดตอนช่วงกลางวันผมก็จะไปรดน้ำตอนกลางวันเป็นช้างเหมือนกัน ลูกหลานมารดน้ำแล้วนะให้ชีวิต เจริญรุ่งเรืองอำนาจวาสนาบารมีมาให้ครบทุกอย่าง นี่แหละครับถ้ามาที่พระธาตุอินแขวนอย่าลืม 1,000 จากนะไม่ใช่ 1,000 บาทนะ 1,000 จาก มาส่งน้ำพระตรงนี้
อืม
เด็กพม่า นี่เด็กพม่ากำลังไปโรงเรียนถ้าถามว่าอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเด็กพม่าดูแป้งที่หน้า
อะไร
ดูแป้งที่หน้า
อ่า น่ารักเลย
มิงกะลาบา นี่ไงห่อข้าวไปกินด้วย
มิงกะลาบา โอ้
ห่อข้าวไปกินด้วย มิงกะลาบา
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
แข่ง วิ่งแข่งกันแล้วไปแล้ว เรากำลังเดินทางกลับลงเขานะครับนี่คือบรรยากาศการเดินทางลงนะเนี่ยเป็นเขาทั้งหมดเลย ซ้ายขวานี่เป็นเขานะครับ เรานั่งรถ6 ล้อลงเขานะ อันนี้คือเราเหมาคันละ 1,600นะ เพราะว่าถ้าเรารอเนี่ยมันใช้เวลานานแล้วเรามีเวลาจำกัดเราก็เลยต้องเราจะไปหงสาต่อมัน PT Power ซึ่งเป็นของปตท.ประเทศไทยนี่แหละครับนี่ป้ายเขียนเลย PT Power แต่เราไม่มีที่นั่งรับประทานเราก็ต้องไปนั่งทานในรถ เดี๋ยวเราจะเปิดของวางก่อนอันนี้เรามาด้วยรถ PT เลยเปิดไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาของวางก่อน อันหนึ่งที่เราจะรีวิวกันก็คือเลประเทศพม่า มันฝรั่ง แกะไงอ่ะผมจะลองกินสองอย่างนี้ดูก็คือสไปซ์ของพม่ากับเลของพม่านะ เดี๋ยวหาว่าอยู่ในปั๊มไม่จริง รสชาติเหรอ ความหวานน้อยกว่าที่ประเทศไทย ก็กินได้นะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันดิ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ เจดีย์มุไตผมออกเสียงถูกไหมเนี่ยมุไต
ชเวมอดอ พม่าชเวมอดอ
ชเวมอดอง
ครับผม
มีอยู่สองชื่อชื่อมอญชื่อมุไต มุเตา มุเตามุเตาชเวมอดอ
ชเวมอดอครับ
มันจะมีอยู่สองชื่อนะที่นี่ แต่เจดีย์ตรงนี้เป็นเจดีย์ที่โดนฟ้าผ่าแล้วหักลงมาข้างล่างเราก็จะแวะมา
ที่นี่ก็คนไทยมาเยอะ
คนไทยมาเยอะ
ครับผมชเวมอดอ
ขายดีไหมล่ะ
ขายไม่ดีวันนี้
วันนี้ขายไม่ดี
วันนี้ยังไม่มาแล้ว
ไทยก็ไม่ค่อยมีคนเที่ยวเจอโควิดไปนั่นแหละนี่นะครับข้างหลังเราเนี่ยนะครับคือพระธาตุชเวดากอง ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มุมันชื่อมันมีชื่ออยู่ชื่อมันจะออกยากๆหน่อยช
ชเวมอดอ
เวมอดอเป็นชื่อพม่า
แล้วถ้าภาษามอญนะ
ถ้าภาษามอญ มุเต่ามุเต่านี่คือชื่อมอญนะครับเพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นอาณาจักรของมอญมาก่อนและต่อมาก็มีการรวมสหภาพกัน ข้างบนนะอย่างที่เห็นเลยนะ นี่เท่ากับว่าเราไปดูเนี่ยมันเป็นอาณาจักรของคนมอญนะพระธาตุอินแขวนก็ใช่มุเต่าก็ใช่แล้วถ้ามาที่นี่เขาจะมีให้เดินรอบเจดีย์ถ้าเดินได้3รอบก็คือแปลว่าคุณแข็งแรงมากมีบุญเยอะมากแต่ถ้าคุณเดินไม่ได้ก็คือแสดงว่าสังขารไม่ไหวเพราะว่าเมื่อกี้
ใช่ก็เดินมาตั้งกุ้ง นี่ลุง
เดินมาเนี่ยผมว่ามันพอๆกับสนามฟุตบอลเลยใหญ่มากลุงชาติได้65แล้วเดินได้
ทุกคนนะมาแสวงบุญกัน นะ
ถ้า65เดินได้คนอื่นก็ต้องเดินได้
ขอเชิญคนหนุ่มคนสาวทั้งหลายที่อยู่บ้านเราเนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยมาแสวงบุญกันซะสิ่งที่จะเอาไปได้ของมนุษย์ก็คือบุญกุศลอย่างอื่นเอาไปไม่ได้หรอกทรัพย์สินเงินทองมันใช้แป๊บเดียวมันก็หมดให้คุณมีล้นฟ้ามันก็เอาไปทำอะไรไม่ได้นะสาธุขอเชิญลูกเพจของท่านทนายรณรงค์ทุกคน นะมาสร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับในครั้งนี้ครับสาธุครับ
อย่าถามว่าอากาศร้อนไหมมันมีเมฆพอดีถ้ามันไม่มีเมฆมันก็คงร้อนแหละ แต่พอมันมีเมฆเราก็เลยเดินได้3รอบแล้ววันนี้เรามาวันธรรมดาก็ยังมีประชาชนมานะเห็นมีพระไทยมีชาวต่างชาติมาตรงนี้เป็นเลขของมอญลองไปเสี่ยงโชคกันเอาเองว่าคุณเห็นเลขอะไรแต่ผมมันเห็นเป็นเลข0 3 803แต่บางคนอาจจะเห็นเป็นเลขอื่นก็ได้นะสำหรับนักเสี่ยงโชคเพราะว่าเดือนหน้ามีลอตเตอรี่ออกถึง3รอบครับลองเสี่ยงโชคกันดู ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พระราชวังบูเรนนองที่พม่านะครับอยู่ใกล้ๆกับเจดีย์เมื่อสักครู่เนี่ยเจดีย์มู่เต่า นี่คือภาษาของมอญ ตัวข้างหลังที่เห็นนี่นะครับที่เราเห็นเนี่ยเราสามารถเข้าไปชมด้านในได้ด้วยแต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกอยู่ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกันนะ เอาเลย
อ๋อเข้าได้ใช่ไหมครับ
ทองพะโล
<laughs> โอ้โอ้ท้องพระโรง
ဘောလာကြီးမင်္ဂလာပါ
มิงกะลาบะ
နေထောင်พะโลครับ
อืมอันนี้คือท้องพระโรงนะครับ อืม เย็นอยู่แล้วเนี่ยพี่ข้างใน
พระเจ้าบุเรนนอง อธิษฐาน สาธุสาธุ ไหน
ไว้ซาบิฮะ
อันนี้คือท้องพระโรงนะครับ
ခုနကိုမင်းတို့လာပါလေကလူရင်ထိုင်ကားစီ
นี่ก็คือเขาให้จุดธูปไหว้พระเจ้าบุเรนนองตรงนี้เขามันจะมาจุดธูปตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยอ่ะตาโอ๊ตบ้างละ
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่คือท้องพระโรงของพระเจ้าบุเรนนองของกษัตริย์ของพม่าในสมัยก่อนนะครับอันนี้เป็นแบบจำลองนะครับผมอยากให้ดูความสูง ประมาณตึก3ชั้นครึ่งได้มั้ย3ชั้นประมาณตึก3ชั้น โอ้โห วิจิตรอลังการมาก พระเจ้าบุเรงนองนี่คือกษัตริย์ของพม่าที่มาตีเมืองมอญเนี่ยดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพที่เขาจำลองไว้ว่าหน้าตาประมาณอย่างนี้ นี่ จะดุอย่างนี้เลยเนี่ยจะดุอย่างนี้เลยหน้าตาอย่างนี้เลยเนี่ยนักรบเลย
ในปี
1551ถึง1581นี่คือช่วงเวลาที่ขึ้นครองราชย์นะครับของ กษัตริย์บุเรงนองซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับสมัยของประเทศไทยเนี่ยจำไม่ได้ว่าอยู่ยุคสมัยไหน แต่ของไทยจะกลัวพระเจ้าบุเรงนองมากเพราะเวลายกทัพมาตีจะมีสงครามตลอด
เชิญครับ นี่คือห้องพักโรงแรมหรู 5 ดาวที่ย่างกุ้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันก่อน คืนละ 3,000 มีอ่าง มีฝักบัว มีน้ำร้อน เอ้ยนี่ชักโครกอย่างดีของโตเกียวเลยของญี่ปุ่นด้วย มีผ้าให้เช็ดมือ นี่คือ 3,000 นี่คือ 3,000 นะ นี่ลักษณะของห้องนะครับ ผมว่าห้องราคา 3,000 เนี่ยถือว่าดูดีกว่าโรงแรมบางแห่งในกรุงเทพอีกนะ เพราะงั้น ถ้าจะเอาสะดวกสบายก็โรงแรมฝรั่งหน่อย แต่ว่าของกินของใช้เป็นเงินสกุลดอลลาร์นะครับ ไม่ได้ใช้เงินจากนะ ที่พักที่อยู่ตรง พระธาตุอินแขวน 3,000 เหมือนกัน ผมไม่ได้รีวิวตรงนั้น แต่พอไกด์ไปซื้อเหลือ 350 คนดูคิดเอาละกัน ผมจอง 3,000 แต่ไกด์ไปซื้อ 350 ผมจะได้คุณภาพแบบไหน แต่อย่างไรก็ตามเรามาแสวงบุญครับ ไม่คิดเล็กคิดน้อย